ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอา หลวงพ่อเงินครับรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ จากวัดบางคลานนะครับ เก่ายุคต้นๆนะครับ พระองค์นี้ดูสนิมครับเนื้อผสมทองคำครับมีผสมทองคำเก่างดงามพิมพ์ขี้ตาห้าชาย ครับเป็นพระของคุณโอ๊ตนะครับ คุณโอ๊ต โทรศัพท์เบอร์โทรถึงท่านนะขึ้นที่หน้าจอนะ 095 896 5856 นะครับ โทรติดต่อท่านขึ้นตลอดเวลาท่านใดชอบใจพระองค์นี้นะพิมพ์ขี้ตาห้าชาย จากวัดบางคลานนะสวยงามเดี๋ยวผมจะมีภาพตัดขยายใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะองค์ใหญ่นะครับ ขยายใหญ่เป็นบางส่วนนะครับ เป็นบางส่วนจะเห็นชัดเจนครับ พระองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชาย ใครสนใจโทรไปหาท่านได้เลยนะครับ ของคุณโอ๊ตนะครับ คือ เนี่ยขึ้นมานะครับ นี่ด้านหน้าครับด้านรอย เห็นทั้งองค์ครับเดี๋ยวจะมีภาพตัดด้านหน้าขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับนี่ดูหน้าผากดูรอยสนิมนะครับ สนิมเป็นประกายนะครับ เป็นประกายสุกสวยงามมากครับ เนื้อผสมทองคำผสมทองคำใครสนใจนะครับ จะมีเบอร์ขึ้นที่หน้าจอให้ตลอดเวลานะครับ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอให้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรได้เลยครับ หาท่านนะครับ 095 896 5856 นะครับ โทรได้เลยได้รายชื่อท่านมีติดต่อนะครับ ติดต่อคุยกับท่านสายตรงเลยครับ เป็นพระ หลักนะครับ ยุคต้นๆนะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายจากวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ ดูครับดูขี้ตาขาด ดูด้านหลังครับ ดูสนิมทองคำนะครับ เป็นเห็นสีแดงๆนี่ครับ แดงนะครับสนิมทองคำนะครับ เกิดจากทองคำเพราะพระองค์นี้ผสมทองคำไว้ ดูเรา ดูก้นนะครับ ก้นนะครับ เป็น สวยงามมากครับ ด้านก้นนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เนื้อนะครับ ที่เป็นเห็นเป็นสีน้ำตาลแดงๆนะครับตัวเนื้อจากเกิดจากสนิมทองคำเนี่ยจะผมไม่ได้ขยายภาพใหญ่ๆให้ท่านดูเต็มที่นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ภาพใหญ่ครับ จะเห็นประกายทองคำนะครับ เป็นเกล็ดๆเลยนะครับ นี่คมมากครับ พระองค์นี้ ใครสนใจนะครับ เจ้าของพระองค์นี้นะครับ ติดต่อท่านได้นะครับ เบอร์โทรขึ้นที่หน้าจอนะครับ เบอร์โทรขึ้นที่หน้าจออยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ดูสนิมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ผมตัดภาพไว้ให้ดูขยายใกล้ๆนะ ด้านศีรษะดูครับ เป็นประกายนะครับ สุกมากครับประกายผสมทองคำนะพระองค์นี้ดู เบาะด้านก้นด้านล่างนะครับ สวยงาม เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายเบอร์โทรของท่านจะขึ้นประจำนะครับ จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอประจำนะครับ 095 896 5856 นะครับ เบอร์ติดต่อท่านสายตรงเลยนะครับท่านเจ้าของพระ